เรื่องราวเนี่ยมันก็เริ่มต้นขึ้นที่ครอบครัวนะบ่าวสาวป้ายแดงนะสองคนนี้ก็เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่นานนะผู้หญิงเนี่ยก็คือนางเอกของเรานะชื่อว่าน้องอาซากุระโคโคนะผมจะขอเรียกว่าน้องโคนะจังก็แล้วกัน เธอเนี่ยก็ถามสามีว่าโอ๊ยนี่แต่งงานกันแล้วจริงๆสินะสามีก็บอกใช่นะสิทั้งคู่ก็ยิ้มมีความสุขนะฮะกับชีวิตคู่ข้าวใหม่ปลามันนะแม่ก็เพิ่งแต่งกันนะ ไอตัวนางเอกของเราเนี่ยน้องโคนะจังเนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะแต่ว่าเธอนะมี plan ไว้นะฮะว่าสิ้นเดือนนี้ก็จะลาออกและเพราะสามีบอกว่ากลับไปอยู่บ้านดีกว่านะเป็นแม่บ้านเต็มตัวแล้วเลี้ยงเองสามีเลี้ยงไหวนะสักพักหนึ่งเนี่ยเพื่อนเธอคนที่มานั่งข้างๆเนี่ยก็ถามว่า เธอจะลาออกแล้วเหรอจะได้ไปเป็นแม่บ้านแล้วสินะเธอก็บอกอ๋อใช่แหละสามีบอกว่าก็เลี้ยงไหวนะ ก็ขิงนิดนึงเลยนะเพื่อนก็บอกโอ้ยฉาจังเลยเนาะประเสริฐแท้ได้ผัวดีก็ดีอย่างนี้แหละแต่ระหว่างที่กำลังคุยเมาส์มอยกันอยู่นะกำลังอวดผัวให้ชาวบ้านฟังกันอยู่นั่นเองนะหัวหน้าของเธอนะหัวหน้าที่ทำงานของเธอเนี่ยไอตาที่เห็นแค่ง่ามหูเนี่ยตอนนี้ที่อยู่มุมขวาของกล้องเนี่ย <laughs> มันก็เกิดความอิจฉานะฮะแล้วเพราะมันน่ะแอบชอบนางเอกมานานแล้วนะแล้วมันก็บอกว่ามานี่สิฉันมีเรื่องจะคุยด้วยเอาแล้วไงโดนละด้วยความไม่พอใจของหัวหน้านะเพราะว่าเขาแอบชอบเธอมาตั้งนานนะทำงานกันมาตั้งหลายปีนะอยู่ดีๆเธอก็มีผัวซะงั้น <laughs> โอ้โหแล้วยังจะลาออกอีกนี่จะไม่ได้เจอกันแล้วงั้นเหรอ ไอหัวหน้าเนี่ยมันก็บอกนะว่าโคนะจังเนี่ยมีทริปธุรกิจด่วนมานะพรุ่งนี้ไปได้ไหมฉันต้องการให้เธอไปทริปธุรกิจด่วนนี้นะอ๋อได้ค่ะหัวหน้าอ่ะงั้นก็เอารายละเอียดไปดูนะหัวหน้ามันก็ โอเคตามนั้นพรุ่งนี้เจอกันแล้วก็ไปนะฉากก็ตัดมาที่บ้านนะฮะสามีก็บ่นโอ้โหพรุ่งนี้คุณต้องไปออกทริปทำงานธุรกิจเหรอเนี่ยนางเอกก็บอกโอ้ใช่นะสิโคนะจังไม่อยากไปเลยอะค่ะโคนะจังไม่อยากไปเลยหัวหน้านี่ก็แปลกจริงๆนะเป็นคนที่แปลกมากไม่ค่อยได้คุยกันเลยแต่ทำไมถึงเลือกฉันไปก็ไม่รู้อะคุณ สามีนี่ก็บอกโอ้คงแบบว่าคนอื่นคงไม่ว่างละมั้งคุณว่างเขาก็เลยให้คุณไปแหละเนาะ นางเอกนี่ก็โอ้ยเซ็งนะฮะบอกว่าโหนะไม่เจอกันหลายวันเลยนะคงคิดถึงกันน่าดูงั้นเรามาจัดกันสักดอกหนึ่งได้ไหมคะคุณสามีคุณเคยบอกฉันว่าจะแตกในให้สักทีไม่ใช่หรือไงวันนี้แหละมาและโอกาสมาถึงไอ้สามีก็ดันโอ้โหไอ้ มันจนปัญญาจริงไอ้สามีเนี่ยบอกว่าไว้ว่างจริงๆพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าวันนี้ก็ทำงานเหนื่อยด้วยนะคนคงค่อยจัดตอนหลังคุณกลับมาก็แล้วกันโอ้โหมันคิดอะไรของมันอยู่นะสามีนะสักพักหนึ่งนะโทรศัพท์สามีก็เข้านะแล้วก็รีบไปคุยงานนะปล่อยให้น้องโคน่าจังนี่อยากอยู่คนเดียวแล้วก็เปี่ยวอยู่ลำพังแล้วภาพก็ตัดมาวันรุ่งขึ้นนะฮะทั้งคู่ก็มาคุยทริปธุรกิจกันเรียบร้อยนะฮะก็เป็นอันว่าตกลงกันดีเอาผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ เดี๋ยวจับมือขอบคุณมากนะครับธุรกิจวันนี้ไปได้สวยเลยจริงๆนะ <laughs> ผมขอตัวก่อนแหละไม่อยู่เป็นก้างขวางคอแล้ว <laughs> ทั้งคู่นี่ก็โล่งใจนะแล้วก็บอกโอ้วันนี้ดีไปเลยนะครับไปได้ด้วยดีจริงๆนะหัวหน้านี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นเพราะเธอด้วยแหละอาซากุระนะโคนะจังเธอน่ะทำให้งานเนี่ยวันนี้สำเร็จไปได้รุ่ร่วงด้วยดีนะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนกลับที่พักดีไหมนะแต่ดูสายตาของนางเอกที่มองหัวหน้าสิครับผมนี่ละงงนะทำไมเธอมองด้วยสายตาแบบนั้น <laughs> มันต้องมีอะไรมากมายแฝงอยู่มากกว่าหัวหน้ากับลูกน้องอย่างแน่นอนฉากก็ตัดมานะที่บาร์แห่งหนึ่งนะยามค่ำคืนแสนโรแมนติกนะทั้งคู่ก็มานั่งดื่มเบียร์กันนะฉลองโอ้งานวันนี้ผ่านไปได้โดยดีนะก็ถามคุยสารทุกข์สุขดิบกันไปเรื่อยไปเปื่อยนะนางเอกเนี่ยก็บอกว่าโอ้ดื่มเบียร์หลังเสร็จงานเนี่ยมันดีจริงๆนะสุดยอดไปเลยนะไอหัวหน้าเนี่ยมันก็จริงด้วยครับเยี่ยมไปเลยผมนี่ลื่นคอเหลือเกินนะแล้วก็ถามว่าปกติคุณดื่มเบียร์หรือเปล่าโคนะจัง นางเอกของเราเนี่ยก็บอกว่าอ๋อปกติก็ดื่มแค่กับเพื่อนนะคะ <laughs> แล้วเธอเนี่ยก็พูดขึ้นมานะว่าโอ้ขอโทษหัวหน้าด้วยนะคะคือว่าที่เมื่อก่อนน่ะหนูนะเข้าใจหัวหน้าผิดมาโดยตลอดเลยเพราะว่าหัวหน้าน่ะดูเป็นคนเครียดๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาแล้วก็ทำแต่งานน่ะหนูก็เลยแบบแอบกลัวๆนิดนึงอะค่ะหัวหน้าก็บอกโอ้งั้นเหรอครับ <laughs> งั้นเหรอครับแต่สายตาไม่ได้สนใจเรื่องที่พูดอะมองเข้าไปแสงมันแยงตาให้ทำไง <laughs> สักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้เลิกพูดเรื่องผมดีกว่าครับเอาเป็นว่าผมขอถามเรื่องคุณบ้างแล้วกันสามีคุณเป็นยังไงบ้างเหรอเธอนี่ก็สาธยายความดีงามของสามีให้ฟังนะไอ้หัวหน้าก็บอกโอ้น่าอิจฉาจริงเลยนะครับอิจฉาสามีคุณด้วยที่มีภรรยาสวยแบบนี้นะแล้วสักพักหนึ่งหัวหน้าก็บอกโอ้ผมลืมเช็คอินนะกี่โมงกี่ยามแล้วขออนุญาตเช็คอินแป๊บนึงนะเดี๋ยวโทรหาโรงแรมก่อนแล้วกันนะครับนั่งเพลินจนลืมเวลานะจะไม่ให้เพลินนะไงก็สองคนนี้คุยกันถูกอกถูกใจถูกคอกันแล้วเกินนะคุยกันยืดยาวไปหมดนะ สักพักหนึ่งฮะโรงแรมก็รับสายบอกสวัสดีครับว่าไงครับคุณลูกค้า แต่เราเนี่ยไม่ได้ยินเสียงโรงแรมหรอกไม่รู้คุยจริงหรือเปล่าแต่หัวหน้ามันก็คุยเป็นว่าเรามากัน2คนนะครับที่จองไว้2ห้องนะครับอะไรนะครับ ห้องไม่ว่างเหรอ เป็นเพราะเช็คอินช้าก็เลยมีคนเสียบอ้าว แล้วแต่เหลือห้องเดียวแต่เรามากัน2คนทำยังไงล่ะครับเนี่ยมันเหลือห้องเดียวจริงเหรอครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวจะรีบไปโรงแรมเลยครับเดี๋ยวจะต้องรีบไปเช็คอินนะครับโอเคครับได้ครับได้ครับหลังจากวางสายนะหัวหน้าก็บอกโอ้เหมือนบริษัทจะจองห้องให้ผิดนะฮะคุณโคนะจังไปโรงแรมกันเลยดีกว่านะฮะรีบไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะภาพก็ตัดมาที่โรงแรมนะฮะเปิดเข้ามาห้องแหมเตียงเดี่ยวอย่างใหญ่ queen size ซะด้วยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> หัวหน้าก็มาโอ๊ะมีเตียงเดียว แย่เลยนะแบบนี้โอ้แต่อันนี้ดีอันนี้ไม่แย่โอ้ยขอมองหน่อยขอมองหน่อย <laughs> เธอนะก็งงอะไรอะหัวหน้า มองอะไรเนี่ยหัวหน้าก็เลยบอกในเมื่อมันมีเตียงเดียว เรามานอนเสียวด้วยกันดีกว่าแล้วหัวหน้าก็จัดการสบุยกุยกุยลูกน้องอย่างเมามัน <laughs> หลังจากเสร็จศึกซักอบรีดขยี้ถูโอ้โหเยอะแยะไปหมดหลายกระบวนท่าเหลือเกินนะผมบอกเลยว่าดีจริงนะเรื่องนี้ต้องไปดูให้ได้ทั้งคู่ก็ต้องไปล้างตัวทำความสะอาดนะฮะแต่ก่อนล้างตัวขอนัวอีกสักยกเช้าวันรุ่งขึ้นนะแหมเช้าที่สดใสนะฮะพร้อมเมื่อคืนจัดใส่กันไปแบบจัดเต็ม ต้องไปดูกันเองนะ นางเอกของเราโคนะจังก็คุยกับสามีนะบอกอ๋อฉันโอเคดีค่ะเมื่อคืนติดต่อไม่ได้เหรอโอ้ยพอดีฉันเมาหลับอยู่ก็อยู่โรงแรมนี่แหละแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เย็นๆก็กลับแล้วเนาะแต่ว่าก่อนกลับ <laughs> คงจะขอส่งท้ายสักหน่อยแล้วเธอก็ทำการส่งท้ายกับหัวหน้าแบบจัดเต็มถ้าอยากรู้ว่าจัดเต็มขนาดไหนก็ดูเอาสิครับโอ้โหความน่ารักของเธอไม่มีที่ติจริงไม่ว่าจะหัวจะรดเท้าเท้าจะรดหัวนะหน้าตาก็น่ารักหุ่นเธอก็สวยเอ็กซ์เปกเลยโอ้โหแล้วโทรศัพท์สามีก็ยังโทรอยู่ <laughs> มันได้ใจมันได้จริงๆสุดยอดนะหลังจากที่ทั้งคู่จัด108ท่าลีลาบันเทิงนะน้ำปานะในตัวหัวหน้านี่ก็ไหลออกมาโดนหน้านางเอก <laughs> เธอนี่ก็แหมไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยนะเรื่องนี้นะเรียกว่าสมยอมกันเลยก็ว่าได้และหนังเรื่องนี้ก็จบอย่าง happy end อุ่นนะ